สำหรับผมการที่เราดูฟุตบอลลีกอะพี่ อันนี้มองในมุมจากคนที่เสน่ห์ของฟุตบอลลีกจริงๆอะมันคือการเหมือน สิบหก ทีมวิ่งใน track เดียวกัน
อืม
อืม
นึกออกไหมเจอด่านในช่วงเวลาเดียวกัน
อืม
ไอการที่มันเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วมันเหลื่อมกันหลักสี่นัดเนี่ย
อืม
หรือบางทีมันเหลื่อมเดี๋ยวก็แข่งน้อยกว่าเดี๋ยวก็แข่งมากกว่านัดนี้ไปเตะตอนท้าย
อ่า
แล้วก็แล้วก็ให้อยู่ดีๆก็เลื่อนเพื่อให้ฉันได้พร้อมที่สุดอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันไม่มันไม่ควรเกิดขึ้นเพราะว่าฟุตบอลลีกมันเสน่ห์ของมันคือการเตะพร้อมกันเตะในห้วงเวลาเดียวกันคืออยู่บน
ใช่
track ความเข้มข้นเดียวกัน
ก็เขาก็พูดกันอย่างนี้หมดแหละ
ใช่ไหม แล้วแล้วสิ่งที่ในลีกต่างประเทศทำคือเมื่อสโมสร
อืม
top top สี่ ห้าสโมสรที่ต้องไปเตะมากกว่าถ้วย มากกว่าทีมอื่นๆสิ่งที่เขาต้องทำคือโจทย์ที่ยากกว่า ในการจัดสรรเพื่อให้สามารถ
อืม
เข้มข้นมากขึ้นแต่คุณไปจัดสรรเพื่อให้คุณเล่นให้ได้
อันนี้เราก็ไม่รู้แทนเขาหรอกแต่เหมือนเขาคิดเยอะเกินไปว่ามันควรจะต้องแบบ safe ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดันมีคนสนองไงไทยลีกสนองไงก็ต้องพูดอย่างนี้ถ้าสมมุติเขาต้องเตะใน
อืมอืมครับ
เงื่อนไขข้อแม้เดิมอ่ะผมว่าศักยภาพเขาก็เอาตัวรอดได้แล้วมันจะไม่มีแรงโต้กลับแบบนี้ด้วย
ทำได้
โอ้โหแล้วเชียร์มัน
อ่าถูก
ถูกป่ะ
พอพอตอนเนี้ยพอพอคุณเลื่อนเยอะมากเนี่ยแล้วคุณไม่ประสบความสำเร็จคุณสะดุดบ้างเนี่ยกระแสกลับมันเยอะมากเลยนะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
ถูกป่ะ
อยากเห็นมากเลยถ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซีซั่นนี้นะ
อืม
ไม่เลื่อนเลย เตะตามเนี่ยโปรแกรมที่มี โอเคมันอาจจะมีแต้มหล่นไปบ้างในไทยลีกอะแต่ผมว่า worst case มันไม่ถึงขนาดคุณลงไปแบบอันดับสามอันดับสี่หรอกอย่างมากสุดมันทำแต้มหล่นไม่เกินสี่ ห้า หกแต้มหรอก แล้วเกมที่มันติดกันเราได้เห็นเด็กๆได้เล่น เราได้เห็น rotation บ้างเราได้เห็นเสน่ห์ของทีมที่ ต้องมีเตะกลางสัปดาห์และสุดสัปดาห์จริงๆอ่ะ
เสน่ห์ของการแก้ปัญหาว่าทีมใหญ่จะแก้ปัญหายังไงเออ
เออเสน่ห์ เสน่ห์ของการแก้ปัญหาเสน่ห์ของการได้เห็นนักเตะใหม่ๆจากทีมใหญ่ๆนั่นคือสิ่งที่เรามักจะได้เห็นแต่การเราไม่ได้เห็นแล้วพอมันมีเรื่องนี้กลับมาวันนี้เขาโดนพอเขาแพ้ท่าเรือมันโดนหนัก
อืม
อืม
อ่ะเข้าใจ
อันนี้ไม่เท่าไหร่แล้วถ้าเขาทำแบบนี้แล้วถ้าเขาไม่เข้ารอบล่ะ
อืม
อืม
มันจะหนักกว่านี้ขนาดไหน
อย่างที่ตูเต้บอกว่าในเมื่อคุณเป็นทีมใหญ่คุณประสบความสำเร็จในประเทศ
อืม
คุณออกไปนอกประเทศมันคือปัญหาของคุณ
อ่า
ใช่
คุณต้องไปจัดการเองคือคุณต้องเสริมนักเตะเข้ามาให้เยอะ
อืม
หรือว่าการจัดการที่พี่เบิ้ลบอกแหละว่าเนี่ยเมื่อกี้แหละไอ้คำที่วิ่งใน track เดียวกันเนี่ยความหมายที่ต้องให้แฟนบอลเข้าใจง่ายคือก็ในเมื่อตอนนั้นน่ะคุณเจอปัญหาคุณต้องแก้ปัญหาที่ตัวคุณเพราะการแก้ปัญหาด้วยการเลื่อนโปรแกรมคือยกออกไปเลยตรงไหนก็ได้อะ
อืม อืม
มันคือไม่ใช่การแก้ปัญหามันคือการหนีปัญหาทั้งที่จริงในมุมของบุรีรัมย์การจัดการโปรแกรมเขาอะต้องยอดเยี่ยมที่สุดเพราะเขารู้ตัวเองว่าเขาเล่นหลายถ้วยที่สุด
เขาก็จัดการโปรแกรมของเขาแล้วไงเขาก็วางแผนของเขาแล้วไงในการขยับโปรแกรมอ่ะ